ภูกระดึง ผืนป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เรามาฟังประวัติไปพร้อมๆกันครับ ภูกระดึง ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สอง ของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีลักษณะเป็นภูเขาหินทรายรูปหัวใจแบนกว้าง อยู่ด้านบน ภูกระดึงสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เมตร จากระดับน้ำทะเล คำว่าภูกระดึง มาจากเสียงกระดิ่งหรือกระดึงที่คล้ายเสียงลมพัดลอดหน้าผา แล้วเกิดเสียงเหมือนกระดึงวัว ช่วงปี สองห้าศูนย์สอง ถึง สองห้าศูนย์เก้า มีการสำรวจโดยกรมป่าไม้ และขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานแห่งชาติในปี สองห้าศูนย์เก้า ในส่วนของตำนาน เล่ากันว่าภูกระดึงเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีผีป่า ผีเขา คนโบราณเคารพและยำเกรง ชาวบ้านสมัยก่อนน้อยคนจะขึ้นไป เพราะเชื่อว่าภูกระดึงคือผู้แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ของเทพยดา ความโดดเด่นของภูกระดึง มีผืนป่าสนเขาขนาดใหญ่ กว้างสุดลูกหูลูกตา เส้นทางเดินขึ้นกว่า เก้า กิโลเมตร ถือเป็นบทพิสูจน์ความอึดของนักท่องเที่ยว จุดชมวิวยอดฮิตเช่น ผาหล่มสัก ผาหมากดูก ผานกแอ่น และมีแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น น้ำตกเพนพบ น้ำตกเพนพบใหม่ น้ำตกวังกวาง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของภูกระดึง ถ้าชื่นชอบฝากกดหัวใจและกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ